ที่ในแปลงนี้เหมาะกับการพักอาศัยมากๆ บรรยากาศดีล้อมไปด้วยชุมชนและเพื่อนบ้านที่น่ารักบนเนื้อที่ 200 ตารางวา ถมดินเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะสร้างบ้านได้เลย ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว เจ้าของขายถูกมากๆ พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองสำวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ซึ่งช่องของเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอมาอยู่ที่คลอง 12หนองเสือนั่นเองนะคะ เพื่อจะพาทุกคนนั้นมาชมที่ดินทำเลดีทำเลทอง พร้อมที่จะเข้ามาพักอาศัยได้เลย ตรงนี้เป็นที่ดินที่สวยมากๆแล้วติดถนนลาดยางแบบนี้ประมาณครึ่งแปลงเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ที่นี่สำคัญสุดๆเลยนะคะ ทุกคนไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้ว มีเพื่อนบ้านอยู่เคียงข้างข้างเคียงกับเราและที่ดินของเราได้มีการถมดินเสร็จเรียบร้อยสูงกว่าถนนประมาณ 50 เซนติเมตรและได้มีการเทหินลูกรังทับไว้อีก เรียกได้ว่าตรงนี้ใครได้ไปโชคดีมากๆ ตรงนี้พร้อมสร้างบ้านได้เลยทุกคน ในราคาที่เจ้าของขายถือว่าคุ้มค่ามากๆ ถ้าหากเราไปทำเองคงไม่ได้ราคานี้อย่างแน่นอน บนเนื้อที่ 200 ตารางวา รูปแปลงสวยมากๆ ลักษณะคือจะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นถนนสาธารณะประมาณ 20 เมตร ความลึกประมาณ 40 เมตร รวมแล้วจะได้เนื้อที่ 198 ตารางวา คือเกือบครึ่งไร่แหละค่ะโฉนดคุดแดงเป็น 2 โฉนด รวมกันในราคาคือจริงๆแล้วเจ้าของขายเหมายกแปลง 1,050,000 บาท แต่ด้วยโอนะคะ ขอต่อกับเจ้าของไว้ให้กับ FCO เรียบร้อยแล้วในราคา 1 ล้านถ้วนๆเจ้าของก็โอเคไม่ติดขัดค่ะ นอกจากลดราคาให้แล้วขายถูกแล้ว เจ้าของยังรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย พูดง่ายๆ ใจเพียงราคาเดียวจบๆกันไปเลย 1 ล้านบาท พร้อมโอนให้พร้อมทุกอย่างเลย ทุกคนที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยมากเลยพิกัดอยู่ที่ตำบลหนองสำวังอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีเดินทางเข้าออกสะดวกสบาย ถ้าเรานะคะจะมาจากฟิวเจอร์พาร์คห่างกันแค่ประมาณ 38 กิโลจากกรุงเทพประมาณ 40 กว่าโล ซื้อไว้เพื่อจะอยู่อาศัยเป็นที่พักอาศัยหรือว่าจะทำเป็นปล่อยเขาเช่านะคะทำบ้านเช่าอะไรได้หมดเพราะตรงนี้บริเวณล้อมรอบคือเป็นชุมชนขนาดใหญ่ เฉพาะในซอยเนี่ยอาจจะมีบ้านน้อยนะคะเนี่ยค่ะไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนี่เลย เห็นไหม ไฟฟ้าของเราอยู่หน้าแปลงเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมตรงนี้ทุกคนค่ะเหมาะกับการพักอาศัยมากๆเลย เป็นที่ดินที่ติดถนนสาธารณะถนนสาธารณะนี่มีความกว้างประมาณ 8-10 เมตรนะนี่ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราหมุนทิศทางกลับมาแล้วนี่เลย เห็นไหมถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูงกว่าถนนด้วย มาดูแล้วคือจะมองเห็นลักษณะรูปแปลงง่ายๆ เจ้าของได้มีการปักนะคะ เสาสีแดงพ่นสีไว้ให้นะคะตรงนี้ ข้างในจะมีบ่อน้ำ1บ่อ บ่อใหญ่กว่าแล้วก็บ่อเล็กนะคะเจ้าของแยกไว้เป็นบ่อปลาแล้วก็บ่อแบบพวกไม้น้ำอะไรต่างๆ เล็กๆอีกบ่อหนึ่งเป็น2บ่อแล้วก็ถมดินตรงนี้ไม่ได้ขุดบ่อมาถมนะไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่ามีการซื้อเพิ่มนะคะ มาถมตรงนี้ไว้ นอกจากมีบ่อน้ำแล้วมีปลาแล้วก็มีปลูกนะคะ พืชผักสวนครัวผักผลไม้ต่างๆไว้นะไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะพร้าวนะคะ แล้วก็ผลไม้อื่นๆ รวมถึงสมุนไพรก็มีดอกไม้ไม้ประดับก็ปลูกไว้ในระดับหนึ่งด้วยแบบว่าปล่อยปลูกไว้ตามธรรมชาติเจ้าของไม่ได้มาดูแลเอง ไม่มีเวลามาดูก็เลยตัดสินใจที่จะขายที่ดินแปลงนี้ในราคา1 ล้านบาท ซื้อไว้วันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จะซื้ออยู่อาศัยเองก็ได้นะคะลบความวุ่นวายนะคะหนีความวุ่นวายจากเมืองมาพักผ่อนตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเริ่มดีแล้วด้วยใครที่แบบว่ามีบ้านพักเป็นของตัวเองถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยลองมาดูกันนะคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพาชมก่อนลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่ถนนสาธารณะจะเป็นหินคลุกแบบนี้ แล้วก็ส่วนหนึ่งจะเป็นถนนลาดยางไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยว ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาจริงๆแล้วตรงนี้นะคะ ทุกคนจะมีเพื่อนบ้าน ล้อมรอบนะคะน้ำประปาหมู่บ้าน ไฟฟ้าเข้าถึงเรียบร้อยแล้ว ที่ดินของเราที่จะพาชมห่างจากถนนเลียบคลอง 12 ฝั่งตะวันตกเพียง 400 เมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนบ้านอยู่นี่อยู่นี่ คือขับรถเข้ามา สิ้นสุดถนนก็คือที่ดินของเรานะคะ อันนี้จะเป็นของเพื่อนบ้านไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อนบ้านกำลังก่อสร้างนะคะ พัฒนาเพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศ นี่คือถนนด้านหน้าที่ดินของเรามีความกว้างน่าจะประมาณตอนนี้นะ 8 เมตร 8 เมตร เอาถนนจริงๆน่าจะเป็น 10 เมตรเลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวพาไปชม ที่ดินรูปแปลงสวยมากเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะทุกคน ถมดินแล้วสูงกว่าถนนน่าจะประมาณ 50 เซนติเมตรได้ ลักษณะรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนน 20 เมตร ประมาณลึก 40 เมตร ด้านท้ายจะมีบ่อน้ำ1บ่อ บ่อไม่ใหญ่มาก แล้วก็จะมีบ่อเล็กๆอีกบ่อหนึ่ง คือเจ้าของขุดไว้เพื่อนะคะ จะทำเป็นที่ปลูกบัวนะคะ แล้วก็เลี้ยงปลาแยกเป็นบ่อไว้ ถนนเนี่ยมาถึงหน้าที่เราครึ่งทาง อีกครึ่งหนึ่งต่อไปก็คือจะเป็นถนนหินคลุกนั่นเองนะคะเสาเขตหลักเขตชัดเจน ตรงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะทุกคน ไฟฟ้าหม้อแปลงอยู่หน้าแปลงของเราเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะอยู่ลำบากไหม และเข้าออกเนี่ยห่างจากถนนคลอง 12 ฝั่งตะวันตกเนี่ยแค่ 400 เมตรเอง ถือว่าเป็นการเข้าออกที่สะดวกสบายมากๆเลยนะทุกคนห่างจากถนนหมายเลข 3022 5.9 กิโลห่างจากถนนรังสิตนครนายก 6.5 กิโลเมตร ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ใครที่จะมาจากเริ่มจากฟิวเจอร์พาร์คเนาะก็จะห่างกันอยู่ประมาณ 38 กิโลเมตรเอง เนี่ยค่ะ ถนนลาดยางมาถึงเลยครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของที่เรา ที่จอดรถอยู่มีเพื่อนบ้านนะคะกำลังก่อสร้างอยู่พอดีห่างจากวัดป่าคลอง 11 ประมาณ 11 กิโลเมตรค่ะ จากกรุงเทพใครที่ซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัยต้องการหลบหนีความวุ่นวาย ลองมาดูที่นี่จากอนุสาวรีย์ห่างกันอยู่แค่ 65 กิโลเมตรเอง ใครที่อยากได้ที่ดินแบบว่า ประมาณ 200 ตารางวากำลังพอดีพอดีนะ ตรงนี้เหมาะมากๆ ห่างจากโรงพยาบาลหนองเสือประมาณ 7.2 กิโลเมตร สถานีตำรวจหนองเสือ 7.2 กิโลเมตรนะคะ ตลาดเจริญการ 6.5 กิโลเมตร โรงเรียนพุทธลักษณ์นะคะ 4.9 กิโลเมตร นี่เลยค่ะ ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆ แล้วพื้นที่ด้านหน้านะคะ ส่วนหนึ่งเจ้าของได้มีการเทหินลูกรังไว้ให้แล้วเห็นไหมคะ เพื่อนะคะจะได้สะดวกสบายในการขับขี่ขึ้นลงนะคะ หน้าแปลงในแปลงของเรา พื้นที่ตรงนี้ก็ตอนนี้เจ้าของได้มีการปลูกต้นไม้ไว้นะคะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก็จะมีดอกทองอุไรเนาะเวลาเราขับรถมาเราจะเห็นสัญลักษณ์นะคะ จุดสังเกตคือจะมีเพื่อนบ้านที่ล้อมรั้วนะตอนนี้จะเป็นรั้วคอนกรีตอิฐบล็อกแบบนี้นะคะ ที่เราจะเห็นของเราคือถ้าขับรถมาจากหน้าซอยคือ เลยแปลงนี้ก็คืออยู่ติดกัน ไม่ใช่ก่อนถึงนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน เพราะว่าจะมีที่ดินลักษณะรูปแปลงไกลๆคล้ายๆรูปแปลงคล้ายๆกันนะคะ ลักษณะคล้ายๆกัน ภายในพื้นที่ตรงนี้เจ้าของปลูกนะคะ อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวพาดู มะม่วง นี่เลยค่ะ มีมะม่วง มีมะพร้าว มีกล้วย มีไผ่ ต้นแฟงฟักเขียวอะไรเต็มไปหมดเลย สมุนไพรนะคะมะพร้าวก็มีตรงนี้นี่ ตอนนี้โอเดินมาอยู่ด้านท้ายแปลง ที่ดินแปลงนี้นะคะเจ้าของขุดบ่อไว้ตรงนี้ไม่ใหญ่มากนะทุกคน บ่อเล็กๆค่ะ เพื่อเลี้ยงปงเลี้ยงปลานะคะ เราจะได้แบบว่าอยู่เป็นบ้านสวนแบบสมบูรณ์แบบเลย ที่ดินแปลงนี้เจ้าของขายตอนนี้จริงๆแล้วขายอยู่1,050,000 บาท แต่ว่าด้วยโอเนี่ยได้ต่อรองให้แล้วนะคะเจ้าของก็เลยลดให้เหลือ1 ล้านบาทถ้วน ราคานี้รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย เนื้อที่ตรงนี้ทั้งหมด 198 ตารางวานะคะ เกือบๆครึ่งไร่แหละทุกคน นะขาดไปนิดหนึ่งนะตรงนี้ถ้าเราเฉลี่ยออกมาตรงนี้ จะเป็นราคาตารางวาละ 5,000 กับ 51 บาท ที่ดินถมแล้วตรงนี้คุ้มค่ามากๆมาถึงปุ๊บสร้างบ้านอยู่อาศัยได้เลย เพื่อนบ้านล้อมรั้วไว้1ด้านให้เราเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้อมเพิ่มอีก3ด้านแค่นี้คืออยู่ได้เลยนะคะราคา1 ล้านบาทรวมค่าโอนภาษีรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เลยตรงนี้เข้าออกสะดวกสบายทุกคนตลอดเส้นทางที่เราเข้ามาเป็นทางสาธารณะตลอดมีบ่อเล็กตรงนี้อีก1บ่อนะคะบ่อไม่ใหญ่มากค่ะจุดประสงค์ตรงนี้โอคิดว่าน่าจะทำเป็นปลูกไม้น้ำปลูกดอกบัวเพราะว่าบ่อไม่ลึกมากเจ้าของบอกว่าขุดไว้น่าจะประมาณ1 เมตรโดยประมาณนะ1 เมตรบวกๆนะคะอยู่ตรงนี้แล้วก็บ่อเล็กๆนะคะ คือเป็นบ้านสวนที่อารมณ์แบบน่าอยู่มากๆอ่ะไม่ใช่บ้านสวนนะคือเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะทำเป็นบ้านสวนได้แล้วด้านท้ายแปลงเรานะเป็นไร่หญ้าทุกคนดูนี่ เป็นไร่หญ้าคือเขาปลูกหญ้าเนาะมันก็ทำให้บ้านของเราเนี่ยกลายเป็นพื้นที่ที่แบบว่าน่าอยู่บรรยากาศดีโดยแบบว่าตามธรรมชาติไปเลยนะใครสนใจก็รีบมาดูได้เลยนะที่นี่คือตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะตรงนี้เจ้าของขายแค่ในราคา1 ล้านบาทถ้วนๆเลยนะทุกคน นี่เลยค่ะลักษณะรูปแปลงก็ประมาณนี้หันหน้าไปทางทิศใต้พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ10 เมตรนะคะ โอเคค่ะทุกคนการพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแหล่งอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ